ค่ะคุณผู้ชมคะที่ขณะนี้ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะคะได้เกิดเหตุการณ์ปะทะขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่กับทางมวลชนค่ะซึ่งล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เองค่ะได้เกิดเสียงดังขึ้นคล้ายวัตถุระเบิดหรือวัตถุปืนนะคะและจากนั้นก็มีการตะโกนว่ามีผู้บาดเจ็บเราไปดูบรรยากาศณขณะนี้นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะได้เกิดเสียงดังขึ้นยังไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นเสียงวัตถุระเบิดหรือว่าเสียงปืนจนทำให้มีผู้บาดเจ็บซึ่งขณะนี้ทางมวลชนเองก็ได้พยายามที่จะเรียกรถพยาบาลนั้นเข้ามาปฐมพยาบาลดูแลผู้ป่วยนะคะขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะก็มีการปะทะกันระหว่างทางด้านของมวลชนกับทางเจ้าหน้าที่ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการ ใช้ มีการปะทะกันขึ้นอีกรอบแล้วนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการประกาศย้ำเตือนตลอดนะคะว่าขอให้มวลชนล่าถอยเข้าสู่ที่ตั้งซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการฉีดน้ำแรงดันสูงไปถึงสองรอบแล้วนะคะแล้วก็มีการใช้แก๊สน้ำตาไปถึงสองรอบแล้วเช่นกันก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บหลายรายด้วยกันนะคะและขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเจรจาขอให้มวลชนนั้นอยู่ภายในที่ตั้งอย่ามีการยั่วยุจนทำให้เกิดเหตุปะทะกันนะคะ ค่ะในบรรยากาศขณะนี้ก็ยังคงตึงเครียดกันนะคะระหว่างมวลชนกับเจ้าหน้าที่ซึ่งเมื่อสักครู่เราก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมีมวลชนวิ่งกรูกันออกมา สำหรับเหตุการณ์ที่มีเสียงดังคล้ายระเบิดหรือว่าเสียงปืนนั้นนะคะเบื้องต้นทางผู้เห็นเหตุการณ์เล่านะคะบอกว่ามี ออกมาจากทางเจ้าหน้าที่แต่อันนี้ข้อมูลนี้ยังไม่ยืนยันนะคะต้องรอการตรวจสอบกันอีกครั้งค่ะ เหตุการณ์ขณะนี้นะคะก็ยังคงตึงเครียดกันอยู่ระหว่างมวลชนกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเจรจาเพื่อไม่ให้เกิดการปะทะแต่หลายครั้งค่ะก็มีความพยายามของมวลชนที่จะมีการปาข้าวของสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่และพยายามผลักดันเจ้าหน้าที่จนทำให้เจ้าหน้าที่นั้น ต้องมีการใช้กำลังเข้าสกัดค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นขณะนี้นะคะขณะนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการยื้อกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับทางมวลชนถ้ามีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมจะรายงานเข้าไปให้ทราบทันทีค่ะ